ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ นั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะวันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันนะคะ ดูสิคะเรามาอ่านพร้อมกัน ว่าปริศนาคำทายนี้ เป็นปริศนาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใครตอบได้ช่วยตอบทีค่ะอ่านพร้อมกันนะคะ
ผู้แฝดจากแดนไกลชาวพุทธใช้เขียนคาถา พราหมณ์ใช้เขียนมนตราคำสูงค่าใช้ในวัง
เป็น ปริศนาคำทาย นักเรียนลองตอบซิใครตอบได้ช่วยตอบทีค่ะ
สำนวน
สำนวนคำราชาศัพท์
จริงเหรอราชาศัพท์สำนวนไม่ใช่ราชาศัพท์
พังเพย
โอ้คำพังเพยน้องแป้งว่าพังเพยมดบอกว่าราชาศัพท์ น้องแคทบอกว่าสำนวน แล้ว ตาหวานล่ะ เป็นอะไร สุภาษิตโห ไม่ตรงเป้าเลยนะคะเฉลยเลยไหมคะ
เฉลยค่ะ
ใครตอบได้ช่วยตอบที เป็นไงคะออกมาแล้วนะคะพร้อมกัน
บาลี วิถีพุทธ งามวิสุทธิ์แห่งองค์สามสันสกฤตนั้นงดงามวิถีพราหมณ์นำมาใช้
แสดงว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ
บาลีสันสกฤต
บาลีสันสกฤตคำว่าคู่แฝดจากแดนไกล บาลีและสันสกฤตมาจากประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศ
ประเทศอินเดีย ดูไบ <laughs> มาจากดูไบน้องแพทว่ามาจากดูไบมาจากประเทศอินเดียนะคะบาลีสันสกฤตมาจากประเทศอินเดีย ทำไมเขาถึงเป็นคู่แฝดนะคะเมื่อเขาเป็นพี่น้องตระกูลเดียวกันนะคะจะเป็นตระกูลอะไรเดี๋ยวค่อยเฉลยนะคะเอามาดูว่า คำสูงค่าใช้ในวัง คำสูงค่าที่ใช้ในวังคืออะไรคะคำราชาศัพท์ใช่ไหมคะทีนี้บาลีจะใช้ บาลีเป็นวิถีพุทธก็คือเข้ามาทางศาสนาพุทธนะคะ บาลีใช้เขียนคาถา พราหมณ์ใช้เขียนมนตราใช่ไหม พราหมณ์ใช้เขียนมนตรา พราหมณ์ใช้เขียนมนตราก็คือพราหมณ์ก็คืออะไรคะสันสกฤตนะคะสันสกฤตวิถีพราหมณ์ใช่ไหมคะวิถีพราหมณ์พราหมณ์นำมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นภาษาของ ศาสนาพุทธคือ บาลีภาษาของศาสนาพราหมณ์คือสันสกฤต สันสกฤตนั้นงดงามวิถีพราหมณ์นำมาใช้งดงามอย่างไร งดงามก็คือเป็นภาษาที่ใช้คำศัพท์เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ใช้ในวรรณคดีนะคะ ใช้เกี่ยวกับวรรณคดีอย่างเราได้เรียนเรื่องรามเกียรติ์กัน อย่างถ้าต้นกำเนิดมันมาจากอะไรคะรามายณะใช่ไหมแล้วก็มามหาภารตะเพราะฉะนั้นอย่างบทที่แล้วเราเรียนเรื่อง บทภาคเอราวัณใช่ไหมคะจะมีภาษาสันสกฤตเยอะเลยนะคะมีทั้งบาลีและสันสกฤตนะคะที่เรา ก็จะได้มาเรียนรู้เราเรียนแล้วแต่เราแยกไม่ออกนะว่า ครูถามนักเรียนตอนบทภาคเอราวัณนักเรียนก็แยกไม่ออกว่าไหนบาลีและสันสกฤตเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเจาะลึกบาลีและสันสกฤตนะคะ ทีนี้มาดูว่า วันนี้เราจะเรียน บาลีสันสกฤตกัน นักเรียนลองอ่านตัวนี้สิ
บาลีสันสกฤตบาลีสันสกฤต พี่น้องกันพี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร
นักเรียนเคยร้องเพลงเมาคลีล่าสัตว์ไหมคะ
เคย
ร้องเป็นไหมลองร้องให้ครูฟังก่อน
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
ตบมือด้วย
ตาแดง ตาแดง ถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด
บาลีเคียงคู่ ทิฏฐิทฤษฎีผู้แท้ อัจฉริยะมี อัศจรรย์ที่เอ่ย อีกวิถานนั่นแล ผู้เคียงพิสดาร
ลองอ่านเป็นทำนองโคลง
สันสกฤตนิสัย บาลี เคียงคู่ ทิฏฐิทฤษฎี คู่แท้ อัจฉริยะมี อัศจรรย์ พี่เอ๋ย อีกวิธานนั่นแล ผู้เพียง พิสดาร
สัน
สันสกฤต
นา
นั่นแล ผู้รัก บาลี เขตเกษตรจักจัก คู่ไซ บุษา บุษบารัก เคียงคู่กันนา เวรุริยะให้ คู่แท้ ไพฑูรย์
นักเรียนจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมครูเอา โครงยกโครงมาเพราะครูต้องการให้นักเรียนเรียนรู้บาลีและสันสกฤตควบคู่กับโครงเพราะว่าโครงนี้สำคัญมันต้องนักเรียนต้อง คือมันต้องฝังอยู่ในสมองของนักเรียนเลยทั้งผังโครงทั้งรูปแบบนะคะที่มาดูว่าเรามาเรียนคุณครูเลยเอาบาลีและสันสกฤตมาแต่งเป็นโครงสี่สุภาพให้นักเรียน ได้เรียนรู้เพื่อให้นักเรียนเจอบ่อยๆได้อ่านโครงบ่อยๆจะได้จำขึ้นใจ นักเรียนแยกออกไหมคะว่าคำไหนเป็นบาลีและสันสกฤต
ไม่
ยังแยกไม่ออกใช่ไหมคะ ทิฏฐิมาอย่างไรทฤษฎีเป็นบาลีและสันสกฤตยังไม่รู้เรามาเรียนกัน ปรบมือพร้อมกัน
บาลีสันสกฤตบาลีสันสกฤต พี่น้องกันพี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร มาเรียนกัน มาเรียนกัน
เรามาทำใบงานกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น กลุ่มไหน กลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมา กลุ่มไหนกลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมา กลุ่มไหนกลุ่มสองค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ต้องถือนะดูแต่ นี่พอ ดูแสง
ไม่ต้องถือ เอ๊ะมานี่ จากข้างล่าง บ้านของใจหนึ่งสองสาม เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่ม2จะออกมานำเสนอเรื่อง ความเหมือนและความแตกต่างของภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตค่ะ ภาษาบาลีมีสระทั้งหมด แต่เสียงคืออะอาอิอีอุอูเอโอ ภาษาสันสกฤตมีสระทั้งหมด 14 เสียงคืออะอาอิอีอุอูเอโอ ไอเอา รือรือลือรือ ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตเป็นภาษาในตระกูลวิพัฒน์ ปัจจัย เป็นคำที่มีใช้ในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีเข้ามาทางศาสนาพุทธ ส่วนภาษาสันสกฤตเข้ามาทางศาสนาพราหมณ์ และวรรณคดีเรื่อง มหาภารตะและรามายณะ
พยัญชนะ พยัญชนะ ภาษาบาลีใช้ 33 เสียง ภาษาสันสกฤตใช้ 35 เสียง พยัญชนะที่ใช้เพิ่มจากภาษาบาลีคือสฤษีและสศาลา ภาษาบาลีไม่นิยมใช้คำควบกล้ำ เช่น กีฬา ภาษาสันสกฤตนิยมใช้คำควบกล้ำ เช่น กรีฑา คำที่ใช้รอหันส่วนมากมาจาก ภาษาบาลี เอาไหม คำที่ใช้รอหันส่วนมากมาจากภาษาสันสกฤต เช่น กรรม จรรยา ธรรม คำที่มาจากภาษาบาลีไม่ใช้รอหันค่ะ
ค่ะหมดแล้วยังคะ ตัวสะกดตัวตามนะคะ มีไหม
ภาษาบาลีมีหลักเกณฑ์การตัวสะกดแน่นอน แต่ภาษาสันสกฤตมีหลักเกณฑ์การตัวสะกดไม่แน่นอน
คำที่ยืมของภาษาบาลีก็คือหนึ่งคำว่า เช่นคำว่ากติกา ญาติ เถระทัพพี ทุกภาษาสันสกฤต เช่น คัน ทรัพย์ เทศนา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเยี่ยมมาก เขียนบนกระดานเลย กลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมา กลุ่มไหน กลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมากลุ่มหนึ่งค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันกลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอเรื่องภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตค่ะ สระภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต สระภาษาบาลีมี8เสียงคืออะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ สระภาษาสันสกฤตมี14เสียง คืออะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ ไอ เอา รึ รือ รึ รือ พยัญชนะภาษาบาลีใช้33เสียง ภาษาสันสกฤตใช้35เสียง พยัญชนะที่ภาษาสันสกฤตใช้เพิ่มจากบาลีคือสฤษี สศาลา พยัญชนะควบกล้ำภาษาบาลีไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำ ภาษาสันสกฤตนิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำ คำบาลี กีลา คำสันสกฤต กรีธา ประณีต ปราณีต พันธะ พัด อัสสะ อัศวะ คำที่ยืมจากภาษาบาลี กับ บุผา มัจฉา สัตว์ สันติ คำที่ยืมจากภาษาสันสกฤต กัน บุษบา มัชยา มัตสยา สัตว์ สานติ ดิฉันกลุ่มหนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปรบมือให้ค่ะเพื่อนหน่อยเยี่ยมมาก กลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมา กลุ่มไหน กลุ่มไหนถ้าจับได้ให้ออกมา กลุ่มสี่ค่ะ
เอาอ่านดูบอก ถือบ้านถือบ้านถือบ้าน
โอ้มีผู้ชายนำเสนอด้วย
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมตัวแทนกลุ่ม 4 จะมานำเสนอเรื่อง บาลีสันสกฤต บาลีมีสระ8เสียงคือ R R E E U U A O พยัญชนะมี33เสียง บาลีไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำไม่ใช้โลหัน สันสกฤตมีสระมี14เสียง คือ R R E E U U A O I O ลึลือลึลือ พยัญชนะมี35เสียง สันสกฤต นิยมใช้คำควบกล้ำนิยมใช้โลหันใช้ทอนำโท คำยืมบาลีสันสกฤตบาลี กับบุปผามัจฉาสัตว์ สันสกฤตกันบุปผาบุษบามัตสยาและสัตว์ กลุ่ม 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมคะ
เหลือกลุ่มเดียว
เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะต้องจับฉลากไหมคะ
ไม่ต้องครับ
เขาบอกว่ากลุ่มสุดท้ายนี่จะสวยที่สุด เพราะมีเวลาแต่งตัวนานกว่าเพื่อนไงคะ
ไอ้อุ้มทำมาเดี๋ยวรอนี่เลย
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากกลุ่ม 3 จะมานำเสนอเรื่องความแตกต่างของภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต
ภาษาบาลี
มาดูทางโน้นดูบน
ภาษาบาลีมี8เสียง คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ
2. ภาษาสันสกฤตมี 14 เสียง คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ ไอ เอา ฤ รือ ลึ ลือ สำหรับ ลึ ลือ ไม่มีใช้ในภาษาไทย แต่คำที่มาจากสระไอ เอา ฤ รือ ส่วนมากมาจากภาษาสันสกฤต เช่น ไกรลาศ ไปรษณีย์ ไพฑูรย์ ไมตรี ไส หลักเกณฑ์การใช้ตัวสะกดสำหรับคำสันสกฤต คำสันสกฤตมีหลักเกณฑ์ตัวสะกดตามตัวไม่แน่นอน เช่น กัน กีรติ จันทรา ประพันธ์ ประพฤติ มัสยา ศัพท์ ศาสตรา อาจารย์ แต่ภาษาบาลีมีหลักเกณฑ์การสะกดแน่นอนกว่าภาษาสันสกฤต
พยัญชนะมีพยัญชนะ พอนางมณโฑ ลจุฬา ภาษาบาลี นิยมใช้ลจุฬา เช่น กีฬา จุฬา เว ลุริยะ
กลุ่ม 3 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณ
บาลีสันสกฤต
บาลีสันสกฤต พี่น้องกัน พี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร มาเรียนกัน มาเรียนกัน
นักเรียนมาดูสิคะว่า เมื่อสักครู่นักเรียนนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะนี้เรามาดูซินักเรียนมาแยกออกได้ยังว่าที่เราเรียนไปแล้วเราสามารถแยกบาลีและสันสกฤตได้อย่างไร สันสกฤตนี่ใช้บาลีเขียนคู่ ทิฏฐิทฤษฎีคู่แท้ นักเรียนมาดูคำว่าทิฏฐิ เป็นบาลีหรือสันสกฤตคะ
บาลี
เป็นบาลีทำไมถึงเป็นบาลีคะ
สระ
เพราะสระอี ไม่ใช่
เพราะ
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไร
ก็นักเรียนนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ตัวบาลี มีตัวอะไรคะ ตัว สะกดตัวตามที่แน่นอนใช่ไหมคะ มีระเบียบในการตัวสะกดตัวตามใช่ไหมคะทางว่าทิฏฐินี้เป็นไงคะเป็นนักเรียนตอบได้ว่าเป็นบาลี นักเรียนต้องว่าเหตุผลที่มันเป็นบาลีเพราะว่ามันมีตัวสะกดตัวตามใช่ไหมคะบอกว่า มาตราตารางวรรคใช่ไหมคะตารางพยัญชนะที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนรู้ไปมีวรรค วรรคอะไรคะวร
หนึ่ง
รคที่หนึ่งคือวรรคอะไรคะวรรคกะวรรคกะนักเรียนเสียงมันออกที่ไหนคะ
ที่คอ
เขา บอกว่าเป็นฐานคอใช่ไหมคะ กะเราอ่านพร้อมกัน
กา
กะออกจากไหนคะ ออกจากคอ วรรคที่สองวรรคที่สองวรรค
จะ
จะที่ไหนคะฐานเลยคะฐานเพดาน ฐานเพดานนักเรียนลองอ่านทั้งแถวเลยนะคะทั้งวรรคเลยทั้งแถวเลยทั้งวรรคเลยอ่านผู้ผิดนะคะนักเรียนอ่านทั้งวรรคเลยนะคะ
วักตะ ฐานคอ วักตะ ฐานเพดานวักตะ ฐานปุ่มเหงือกวักตะ ฐานฟันวักปะ ฐานริมฝีปาก
นักเรียนจะเห็นว่า นักเรียนดู เขาตัวสะกดเขาบอกว่า ตัวสะกดจะอยู่ในแถวที่เท่าไหร่คะ
แถวที่หนึ่ง
แถวที่สอง
ให้ชัดให้ชัดแถวตัวสะกดอยู่ในแถว
ที่หนึ่งที่สามที่ห้า
1 3 5ถ้าแถวที่หนึ่งสะกดแถวไหนตาม
แถวที่ห้าแถวที่สอง
หนึ่งสะกดแถวสองตามถ้าแถวที่สามสะกด
แถวที่สี่
ถ้าแถวที่ห้าสะกด
แถวที่หนึ่ง
1 ถึง 5ได้ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้เรียนมาดูคำว่าทิฏฐิทิฏฐิคือเรานำมาใช้ใช่ไหมคะ คำว่าทิฏฐิถ้าเป็นภาษาบาลีเขาจะเขียนทิฏ มีอะไรสะกดคะ อะไรสะกดคะ ตอปะตักใช่ไหมคะ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ ทีนี้พอไทยนำมาใช้ไทยตัดตัวนี้ออกใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่า ตัวตอประตักแถวที่
สองหนึ่ง
ที่หนึ่งถอฐานแถว
ที่สอง
ที่สองตอประตักแถวที่หนึ่งถอฐานแถวที่สองนี่เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะทีนี้ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นบาลีทีนี้มาดูทฤษฎี นักเรียนว่าเป็นบาลีหรือสันสกฤต
สันสกฤต
รู้ได้ไงคะ
เพราะมีสอฤษี
สีมีอะไรอีก
ตัวเรือ
เพราะอะไรคะเพราะว่าสระของ บาลี
ไม่มีตัว
มีแปดใช่ไหม ในสระของสันสกฤตมี
14
ตัวที่เกินคือ
ไอ เอา ลือ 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 ลือ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นไงคะ
สันสกฤต
อัจฉริยะมีอัศจรรย์ที่เอ่ยอัจฉริยะนี่เป็นไงคะ
บาลี
สังเกตที่ไหนคะ
จอจาน
จานแถวที่เท่าไหร่
แถวที่หนึ่ง
หลักสังเกตสันสกฤตก็คือสังเกตที่ว่าสันสกฤตจะใช้สอศาลาใช้สอฤาษี ใช้ รอหันใช้ทอนางมนโท ใช้ อะไรอีกคะ คำควบกล้ำมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่แตกต่างกันนะสระไอเมื่อกี้เป็นสระนะนักเรียนก็คือใช้สอฤาษีใช่ไหมวิธีการง่ายๆบอกว่าที่สันของเราที่สันสกฤตของเราเนี่ยเป็นคนที่ หลายใจ แม้แต่รอก็ยังใช้สองตัวรักยังรักสองรักเลยรอสองตัวก็คือรอเรผักหรือรอหันนะแล้วพบก็พบซ้อนใช้คำควบกล้ำใช่ไหมใช้คำควบกล้ำเจ้าชู้มากเลยไปจีบใครไปจีบนางมนโท ที่ศาลาฤาษีก็คือใช้ทอนางมนโท ใช้สอศาลาใช้สอฤาษีนี่คือเทคนิคการจำนะคะที่เป็นพยัญชนะนะคะแต่ที่บาลีของเราเนี่ยรักเดียวใจเดียว ใช้อะไรคะบาลีใช้ตัวอะไร ใช้อะไรคะบาลีใช้อะไรคะลอจุฬารักเดียวใจเดียวชอบเล่นว่าวจุฬานี่คือวิธีการจำนะคะเทคนิคการจำอันนักเรียน ชัดไหม
ชัด
ชัดมากนะคะ สนุกค่ะไหมวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
บาลีสันสกฤตบา
ลีสันสกฤต พี่น้องกันพี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร มาเรียนกันมาเรียนกันบาลีสันสกฤตบาลีสันสกฤต
ด้วย
พี่น้องกันพี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร มาเรียนกันมาเรียนกัน บาลีสันสกฤตบาลีสันสกฤต
ด้วย
พี่น้องกันพี่น้องกันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร มาเรียนกันมาเรียนกัน